สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ โกดังแห่งหนึ่ง มาอยู่ที่ไหนเนี่ยมันแล้วมาทำอะไรแล้วผมมาทำอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม แล้วผมต้องทำอะไรครับเนี่ยแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย โอเคครับผม ปิดประตูไว้ก่อน โอ้ โห โอ้โห ทำไมมันมองไม่เห็นวะเนาะ มันต้องมองอย่างนี้เนาะ มองไปอย่างนี้มองไม่เห็นนะครับทุกคน ไปโอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ทำคลิป ผมก็จะมาทำคลิปเปิดตัวรถไถนะครับผมที่มีล้อใหญ่ๆนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับผมโอ้โหนี่เป็นหนองน้ำที่แสนสดใสโอ้โหหน้ามหาปลามากเลย สวัสดีครับบ้านอะไรครับเนี่ยบ้านอะไรมาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยฮัลโหลเข้าได้ปะเนี่ย ไม่สามารถเปิดได้นะครับผม บ้านน็อกดาวน์หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหสวัสดีครับโอเคครับผมเดี๋ยวกดตัวพีขึ้นมาไปที่ Ford Raptor อุ้ยไม่ใช่ ไปที่ Ford นะครับผม Ford นี่อ่ะนี่วันนี้จะเป็น Ford เล็กแล้วกันนะท่านผู้ชมเราก็มี Ford หลากหลายรูปแบบหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูกันนะครับวันนี้ขอนำเสนอเป็น Ford ตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับตัวเล็ก เซ็ก ตัวเล็กสเปคไข่ครับมา คือค่อนข้างที่จะสวยนะครับรายละเอียดอะไรเงี้ยสวยงามมากๆครับผม นะจะเป็น Ford นะครับผม Ford เล็กนะครับท่านผู้ชมครับ ฟอร์ดอะไรผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่งอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากป้ายทะเบียนนะครับผมฟอร์ดอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฟังเสียงกันนะครับผม อุ้ย อุ้ย แต่ล้อมันใหญ่มากเลยฮะ ฟอร์ดแบบฟอร์ดล้อเท่ากันครับผม เย้ด้วยเหยียบขาด้วย เย้เอาเรื่องว่ะเอ้ยชน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องผมชอบเลยว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปไถ สักหน่อยหนึ่งนะครับผม คือรายละเอียดนี่คือแบบ ดูดิ รายละเอียดแบบ cover อ่ะ ไม่ใช่ cover เพลงนะแบบครบแบบเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาผ่าน5ไปนะครับผมเอาแบบนี้ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ เอาสีฟอร์ดฟอร์ดแล้วกันนะครับผมนี่สีฟอร์ดฟอร์ดเอ้ยสีฟอร์ดฟอร์ดมันต้องเป็นสีนี้ไม่ใช่เหรอ มันต้องพอดคนไหน คือแบบรายละเอียดแบบครบครันนะไหนดูไฟดิ โอ้ ดูการใส่เกียร์ดิ แต่มือมันไม่มาจับเกียร์ดิ อุ้ย อุ้ย ที่มันฟอร์ดชัดๆนี่หว่า โอ้แบบ ทุกอย่างคือแบบเอาถอยดิ ทุกอย่างคือแบบไอ้นี่หมดเลยอ่ะเอ้า เขาเรียกว่าอะไร เอาชิบหายละโอเค เฮ้ยมียกล้อนะมียกล้อนะ <laughs> นี่มันฟอร์ด generation ใหม่พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอาดินออก เอาดินออก อ๋อมันไม่มีสีถลอกนี่ว่ามีแค่ดินนะครับผม เย็ดฟอร์ดว่ะท่านผู้ชม เอา โอ้ยฟอร์ดล้อใหญ่ชิบหายเลย มันจะมีแบบว่าเพลานะครับข้างในน่ะเห็นไหมจะมีเพลาข้างในนะครับผมแล้วก็มันจะมาขับข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวพามุดไปดู จะมีเพลาข้างในนะครับแล้วก็มาขับข้างหน้ามองไม่เห็นว่ะท่านผู้ชม เนี่ยมันจะมีเพลาตรงเนี้ย มันมองผมมองไม่เห็นนะดิ โอ้ มันมองไม่เห็นมันเห็นแค่นี้ นะแต่ก็ดูให้มันเป็นฟอร์ดแล้วกันเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปไถนาที่แปลงที่60นี้แล้วกันนะครับผมซึ่งก็ ไกลพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวก็จะพาลัดมาทางนี้ เส้นปะเห็นเส้นปะไหมเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพามุดไป โอ้โหดูดิใส่เกียร์ เหยียบคลัตช์อุ้ยชนหิน ดูการเหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์เขาดินี่ เอ๋ ใส่เกียร์ เปิดไฟดูดิ โอ้โหนี่มันฟอร์ดชัดๆว่ะ แหมจริงๆเลยเชียวฟอร์ดแบบฟอร์ดดีเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหแต่ความเร็วแม่งต่ำมากเลยอ่ะโอ้โหเลี้ยวแบบ วงกว้างจัดๆเลยอ่ะโหแม่งใหญ่ยิบหายพี่จะใหญ่ไปไหนครับเนี่ย แล้วพี่จะใหญ่ไปไหนครับเนี่ย ฟังเสียงแต่เลย โอ้โห แต่ตูด เฮ้ยมาดูกันว่าอัดเนินนี้ขึ้นไหวไหมเอาแล้วมีหนืดแล้วเอามีถอนเกียร์แล้วเว้ย ผมชอบเวลาเขาเหยียบคลัตช์มากเลยนี่เห็นไหม โอ้ล้อมันมาขับเคลื่อนโอ้โหมันเผามาอย่างนี้เลยเหรอ มันเผามาขับซ้ายขวาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โหดูดิมันเผามาขับซ้ายขวาอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ใส่เกียร์เอ้ยเหยียบคลัตช์เลยเหยียบคลัตช์แล้วเหยียบคลัตช์แล้ว ดีดีถอนเกียร์มีถอนเกียร์ โอ้ยแต่ทางมันหนืดจริงเนาะเอ้ยทางมันเนินจริง ฝั่งนี้จะเป็นเบรกนะครับฝั่งขวาเป็นเบรกฝั่งซ้ายเป็นคลัตช์ เปิดไฟครับโอ้ระบบ ครบนะ เห็นเป็นฟอร์ดอย่างเงี้ยครบนะแล้วรายละเอียดโคตรสวยเลยนะครับผม โอ้สวยซ่าสวยซ่า โอ้โหไหวไหมเนินไหวไหมเนี่ย ขึ้นเนินไหวไหมเนี่ย โอ้โหหลังคาก็ไม่มีซะด้วยฟอร์ดในตำนานหรือเปล่าครับเนี่ย ผมรู้สึกว่าทำไม ล้อมันเท่ากันจริงว่าทำไมผมรู้สึกว่ามันเชิดหน้าวะ อ๋อผานหนักเหรอ เฮ้ยถ้าเราของหนักๆมาใส่หลังมันจะหาหรือเปล่าวะท่านผู้ชม มันจะหาขนาดไหนวะเนี่ย โอเคโอเคเดินทางลงมากันเลย เดี๋ยวผมดูทางก่อนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูทางก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าอนาคตอ่ะเราต้องได้ทำทางมาทะลุกันแน่นอนเลย อ๋อนี่มันจะมีทางตรงนี้อยู่โอเค โอเคเดี๋ยวเราดูทางดีๆนะท่านผู้ชมดูดีๆนะท่านผู้ชมครับ ดูดีๆดูดีๆ เฮ้ยรถแล้วรถจริงมันมีปะท่านผู้ชมรถจริงมันมีปะรถจริงมันเป็นยังไงอ่ะแบบเนี้ย รถจริงมันเป็นยังไงอ่ะท่านผู้ชม แล้วไปโชคอัพนี่ดึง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 ดีมากเลยอ่ะ ตรงบีกเหรอ โหแล้วเราจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยทำไมมันเป็นป่ารกอย่างนี้วะเนี่ย มันมีทางไปเหรอ นี่ไงเส้นป่าตรงนี้ไง มันมีทางไปเหรอวะเนี่ย มีไม่มีก็ไปเลยเว้ย <laughs> ไปแล้วจ้า อุ้ยชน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  แม่กว่าจะเหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์ได้ เอาเฮ้ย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  เอาเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชม ตัดไม้ทิ้งแม่งเลยโอ้โหแม่งติดเฉยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยยังไม่ได้ซื้อที่เหรอ โอ้อะไรวะนี่ผมมาถูกทางอยู่นะเนี่ย อะไรวะ เอาเฮ้ยผมไปอยู่ไหนวะเนี่ย ตัดไม้ทิ้งนะครับจำเป็นนะจำเป็นอันนี้จำเป็นจริงๆนะ เพราะว่ามันติดรถเรา ไม้ล้มอุ้ยทับคอตัวเองเย้ย อุ้ย ไม้ยังไม่ไปถึงไหนเลย ไม้ล้มอม เอาแล้วมัน ไปทางไหนได้วะ เกียร์นี้โล่งนะครับผม มีเนินด้วย เราต้องออกขวานะครับ ออกขวามาทางนี้ ซึ่งทางเส้นเนี้ย อนาคตเราสามารถทำเองได้นะครับทุกคน เขาทำเส้นป่ามาให้เรานะครับอนาคตเราสามารถ อนาคต อนาคตเราสามารถทำได้นะครับผม เราสามารถแบบว่าเอารถมาเคลียร์ลิงแล้วก็ ทำทางเองได้นะครับผมโอ้นู่นถนนเจอถนนละ โอเค เดี๋ยวพาไปไถเดี๋ยวพาไปไถนะครับผมแม่โคตรแจ่ม ไปครับผมไปครับไปครับ ฟอนฟอนฟอน ฟอนฟอนเฮ้ยหลุมเยอะหลุมเยอะ เอียกเอียกเอียกนี่มาจากพ่อหนุ่มคนนี้ เดี๋ยวดูงานก่อนว่าอยู่ตรงไหนอ๋อเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วโอ้ยอย่าหล่นดิ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ยมียกล้อฟอร์ดแท้ครับผม <laughs> ฟอร์ดที่แท้ทรูนะครับผม เอาละไปครับผมเดินทางกันกันยงครับนะเดินทางกันลอยเดินทางกันลอย ไปครับผมไปครับไปครับ เดี๋ยวซ้ายนี่นะครับผมโอ้โหหลุมเยอะชิบหายเลยว่ะ หลุมเยอะมากเลยอ่ะ เปิดไฟสักหน่อยเนาะมืดเนาะ เดี๋ยวเราลองไปไถนาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่คือฟอร์ด นี่คือฟอร์ดที่แปลกที่สุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไหวไหม ดูกันเหยียบคลัตช์ครับผม เหยียบคลัตช์นี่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  มีการขยับมีการขยับ เอาละไปเลย ก็แต่มันไหวนะมันชิวนะ ไหวเชียวไหวเชียวแต่มัน ตรงนี้ใช่ปะโอเค ถามว่ามาไถทำไมงั้นเหรอก็ไถเฉยๆอ่ะ ปึ๊บเดี๋ยวลองดูนะครับทุกคน ผมว่าตรงนี้มันเหมาะสำหรับเป็นนามากเลยนะท่านผู้ชม เหมาะมากเลยนะ ปั๊บ โอ้โหดูการหมุนของเขาดิมันลงมาปรับได้หรือเปล่าวะไอตัวผานเนี่ย มันลงปรับได้หรือเปล่าวะ ดูดิหมุนโคตรดีอ่ะ คือถ้าอันไหน เขาเรียกว่าถ้าอันไหนมันไม่โดนพื้นมันก็จะไม่หมุนนะครับทุกคน โอเคไปครับไป ไปครับไป เห็นไหม อันไหนมันไม่โดนพื้นมันก็จะไม่หมุนอ่ะ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันจะน้อยกว่าผานที่เป็นผานพลิกหน้าดินนะครับผมไอตัวพลิกหน้าดินน่ะจะเอฟเฟกต์เยอะกว่าเอฟเฟกต์สวยกว่า ไอผานแหลมๆอ่ะ อุ้ยแต่ไถดีนะไถดีนะ เอ้ยไม่ธรรมดาน่ะดูดิ โอ้ยมีเนินด้วยเฮ้ย อ๋อไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามาไถกลางป่าเลยท่านผู้ชม ไถกลางป่าครับผม เดี๋ยวผมเปิดตัวให้น้องเขาสักหน่อยเนาะไปไป เอ๊ะนี่ เอาฟอร์ดล้อใหญ่มาแล้วฟอร์ดล้อใหญ่ฟอร์ดล้อใหญ่ ล้อโคตรใหญ่อ่ะดูดิ โอ้เฮ้ยไม่ใช่ล้อโคตรใหญ่ผานอย่างสวยผานสวยล้อใหญ่นะครับผม นี่ครับอันนี้มุมมองภายในครับผม ต้นไม้ต้นไม้อุ้ยชน 4x4 นะครับไม่สามารถที่จะกด เป็นแบบว่า 2x2 ได้เหมือนใน SnowRunner นะครับผม แต่ตัวนี้จะเป็น 4x4 ตลอดเลย เสียงไฮดรอลิกจะเป็นเสียงอีดนะก็ยังเป็นเสียงแบบเก่าอยู่นะครับผม ปึ๊บโอเคนี่ผานหมุนโคตรดีเลยนะ ไปครับซิ่งนะครับผม เวลาไถแล้วเราวิ่งแรงๆอย่างเงี้ย มันจะ ดินมันจะแบบกระเด็นดีมากเลยครับผมดินมันจะร่วนดีนะครับทุกคนใช่ปะใช่ปะ นี่ครับฟอร์ดครับผมฟอร์ด ปลายฟอร์ดปลายฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับฟอร์ดแท้ๆครับผม ผ่านห้าครับวันนี้ผ่านห้า ผ่านห้ามานะครับ ผ่านห้าก็จะห่างๆหน่อยนะครับผม โอ้โหเสียงก็อาจจะไม่ค่อยเร้าใจเนาะนะทุกคน วันนี้ก็อาจจะไม่มีโคลนนะครับทุกคน เพราะว่าเรามาไถบนป่าเลยในป่าเลย โอ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ล้อตั้งใหญ่กลัวอะไรลูกพี่ ล้อพี่ตั้งใหญ่พี่จะกลัวอะไรเนี่ย พี่จะกลัวเนี่ย โอเคทุกคนมา ล้อตั้งใหญ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย ว่าไปครับผม ไปครับไปครับไปครับ ไปครับไปครับไปครับ ชวบชวบ <coughs> มันไม่หมุนสองอันอ่ะเป็นที่อะไรอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะมันมึนอะไรของมันอ่ะ มันไม่โดนดิน หรอ โอ้มึนชิบหายเลย ก็วานไปครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็เปิดตัวฟอร์ดล้อใหญ่ครับผมฟอร์ดล้อใหญ่ครับทุกคนครับนี่ครับโอ้โหถือว่า สวยงามนะทุกคนฟอร์ดล้อใหญ่เลยนะครับผม ยางแบบสมจริงมากๆอ่ะ เสียงรถนี่คือแบบ เร้าใจมากอ่ะ มันจะเสียงแบบนุ่มๆนะครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับฟอร์ดล้อใหญ่เดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาไปดูฟอร์ดคันอื่นอีกนะครับผมเจอกันใหม่ครับอยากดูรุ่นอะไร ก็ เม้นได้นะครับผมหรือใครมีรถก็ส่งมาได้นะครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ